Bitcoin สมเหตุสมผล ชามัต พาลีหพิทยากล่าวว่าการที่ประเทศต่างๆถือสกุลเงินของตัวเองร่วมกับบิตคอยน์นั้นสมเหตุสมผลครับ ชามัต พาลีหพิทยาครับนักลงทุนมหาเศรษฐีกล่าวว่าบางประเทศที่ใช้บิตคอยน์ควบคู่ไปกับสกุลเงินท้องถิ่นของตนเองนั้นถือเป็นการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดมากครับ ในวิดีโอตอนใหม่ของ All In Podcast ครับตัวของพาลีพิทยากล่าวว่าเขาเพิ่งพูดคุยกับ เวนเซส คาซานะครับผู้ประกอบการใน Silicon Valley ครับที่แนะนำว่าเขาเนี่ยนะครับให้รู้จักกับ Bitcoin ในปี 2010 นะครับตอนนั้นเนี่ย Bitcoin ยังราคาที่ประมาณ 80 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับถูกมากนะครับ พาริยพิทยาครับกล่าวว่าทางคาแซสนะครับอธิบายแนวคิดอันทรงพลังครับซึ่งปูทางสำหรับการนำ Bitcoin มาใช้เป็นจำนวนมาก เขาบอกงี้ครับว่าตอนที่ผมเนี่ยได้พูดคุยกับเวนส์นะครับหรือเวนซี่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้วิธีที่เขาอธิบายซึ่งทำให้ผมเข้าใจเป็นอย่างมากก็คือมีหลายประเทศที่ไม่เคยมอง Bitcoin ด้วยความเชื่อถือแม้ว่าพวกเขาจะสนับสนุนก็ตามสหรัฐอเมริกาอาจเป็นหนึ่งในนั้นแต่มีประเทศจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆที่จะกลายเป็นประเทศที่ใช้สกุลเงินคู่กัน ก็คือสกุลเงินท้องถิ่นของประเทศและ Bitcoin หลายประเทศเหล่านี้จะมีมุมมองที่ว่าทั้งสองสกุลเงินมีความจำเป็นยิ่งยวดครับ ข้อแรกเมื่อคุณทำธุรกรรมแต่ละวันสำหรับสินค้าและบริการแบบสุ่ม และข้อ 2 เมื่อคุณต้องการซื้อสินทรัพย์ถาวรนะครับจำเป็นต้องมีมูลค่าหลงเหลืออยู่ในตัวเองคุณจำเป็นจะต้องใช้บางอย่างเช่น Bitcoin และผมคิดว่านั่นเป็นแนวคิดที่ทรงพลังมาก มหาเศรษฐียังกล่าวครับว่า คาแซสครับขอให้เขาเนี่ยดูการทำราคาของ Bitcoin หลังจากการ halving แต่ละครั้งซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่จะลดรางวัลของนักขุดลงครึ่งหนึ่ง พาริยพิทยาก็ได้แชร์กราฟนะครับที่เห็นว่าต่อได้ชี้เห็นนะครับว่า Bitcoin เนี่ยอาจพุ่งสูงขึ้นเกือบถึง 500,000 ดอลลาร์ครับภายในตุลาคมปี 2025 ครับหาก Bitcoin มีการทำราคาทรงเดียวกันกับขาขึ้นตลาดรอบล่าสุด แล้วเขายังบอกครับว่าถ้าเกิดว่าคุณดูสิ่งที่กราฟราคานี้สามารถบ่งชี้ได้ก็คือหากสิ่งนี้เริ่มไปถึงระดับการแข็งค่าเหล่านี้มันจะเข้ามาแทนที่ทองคำอย่างสมบูรณ์และเริ่มกลายเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ในการทำธุรกรรมสำหรับสินทรัพย์ถาวรหากคุณแต่งงานกับความสงกับความกังวลว่าบางคน จะมีค่าเงินดอลลาร์ตกต่ำคุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสที่น่าสนใจจริงๆอันนี้ก็ถือเป็นมุมมองของมหาเศรษฐีคนหนึ่งในโลกนี้นะครับถามว่าเราจำเป็นต้องเชื่อเขาไหมก็อาจจะไม่ต้องเชื่อทั้งหมดก็ได้นะครับแต่ต้องบอกคำนี้ว่า มันมีความเป็นไปได้อย่างสูงอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดมองตามสถิตินะครับ เพราะเศรษฐีเหล่านี้ก็ดูสถิติเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดเรามองจากสถิติที่เกิดขึ้นในกราฟนะครับ เกิดที่ในการ halving ทุกๆปีที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นว่าราคา Bitcoin มันมีการพุ่งขึ้น พุ่งขึ้น และพุ่งขึ้น และทุกครั้งที่มันพุ่งขึ้น มันพุ่งขึ้นสวนกระแสความเห็นของกูรูหลายคนมากๆ นี่คือสิ่งที่มันน่าจะเป็นตัวชี้วัดที่ถือว่าค่อนข้างน่าเชื่อถือมากที่สุดนั่นคือสถิติของตัวมันเองครับ ผมไม่ได้บอกว่าผมต้องเชื่อกูรูทั้งหลาย หรือว่านักวิเคราะห์ทั้งหลาย แต่ผมเชื่อในสถิติของตัว Bitcoin เอง เชื่อในกราฟของตัวมันเอง เชื่อในความที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วของตัวมันเอง ผมจึงมองว่าเป็นไปได้ครับที่ภายในสิ้นปีนี้หรือต้นหรือในช่วงปลายปีหน้า ราคา Bitcoin อาจจะพุ่งไปเกินกว่าเท่าตัวหรือ 2 เท่าตัว นี่คือสิ่งที่ผมต้องบอกว่าหลายคนเรียกว่ากาวนะครับ แต่สำหรับผมจากการที่ผ่านประสบการณ์นี้มาประมาณ 7-8 ปีแล้วในเรื่องของ Bitcoin อาจจะไม่ได้เยอะที่สุดครับ แต่ก็ถือว่ามากพอสมควร ผมเชื่อครับว่าเป็นไปได้ เพราะผมพลาดมาหลายรอบ ตกขบวนหลายรอบมาก เพียงเพราะว่าเราคิดสวนทางแบบกูรูทั่วไป อันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวนะครับ ยังไงคุณลองวิเคราะห์กันก็แล้วกันนะครับในฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะครับ ผมบ้าใครสุดเรื่องของ Bitcoin ทุกวัน 8 โมงเช้านะครับ ตามเวลาประเทศไทยที่นี่ครับ THAITOWN channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อไทยทั่วโลกนะครับ เพราะทุกที่มีคนไทยครับผม ก็สามารถสมัครกันได้ครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ส่งต่อคลิปเพื่อนๆ สามารถเติมใจผมได้ผ่านทาง True Money Wallet และที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดคุณเห็น ปุ่มจอยใต้คลิปนี้กดปุ่มจอยได้เลยครับ เป็น member รายเดือน ไม่เห็นไม่เป็นไร สำคัญสุดคือ True Money Wallet นะครับผม หากใครต้องการจะเทรด cryptocurrency อยากได้ wallet ของตัวเอง ยังไม่มีกระเป๋า wallet หรือว่ามีแล้วอยากมีหลายใบ ผมแนะนำ Bybit ครับ Bybit คือ 1 ใน 5 ผู้ให้บริการที่ได้รับความนิยมสูงสุดของโลกตอนนี้นะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ปลอดภัยสูง แล้วก็มีเหรียญให้เลือกมากมายเลยนะครับผม หากคุณอยากได้ reward อยากได้สิทธิพิเศษ อยากได้ส่วนลดต่างๆมากมาย คุณต้องสมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับ ดูจบแล้วเลื่อนลงไปจะเจอลิงก์ครับ กดได้เลยนะครับ สมัครได้เลย เพียงนี้คุณได้สิทธิ์นั้นทันทีเลยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ